วันนี้จะพามาทำความรู้จัก Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันยี่สิบสอง เขาให้ความสะดวกสบายอะไรมาบ้างมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหลัง มีมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวเลยค่ะ กล้อง แล้วก็กล้อง นี่ แล้วก็กล้อง ปุ่ม Engine Start ที่สำคัญเขามีแท่นชาร์จแบตมาให้เรียบร้อยมาดูกัน แค่วางโทรศัพท์นะคะทุกคน วางโทรศัพท์ปุ๊บ เขาจะชาร์จแบตในตัวเลย นี่ อุ๊ย รูปหน้าจอแบบน่ารักเวอร์ เป็นของแอดมินใบเตยนะคะทุกคน เบาะปรับไฟฟ้า
Wow!
ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งาน ฝากเต้นรถประเสริฐผลของเราไว้ด้วยนะคะ แอดบ้านเขียวเข้ามาสอบถามได้ ต้องมีแอดด้วยนะคะพี่ๆ แอด พี เอส เอส เอ เค โอ เอ็น นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะคะ